สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำวิธีการเปลี่ยนหัวคิวของคิวผมแล้วก็วิธีการเลือกหัวคิว ว่าผมเลือกหัวคิวยังไงแล้วก็การเปลี่ยนหัวคิวเนี่ยแต่งสไตล์หัวคิวผมเนี่ยแต่งยังไงเดี๋ยวผมจะ มีวิธีบอกสอนนะครับในสไตล์ของผมแล้วเดี๋ยวไปชมกันครับ อุปกรณ์ ก่อนอื่นที่สำคัญเลยหัวคิว หัว Blue Diamond กล่องฟ้าธรรมดานะครับที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ เคล็ดลับเลยเนี่ยคือตัวซีรีส์ตัวนี้ L6 6102 คือรุ่นเก่า มันแทบจะไม่มีแล้วเหลือแทบจะหายากมากแล้วไอ้รุ่นเก่าๆเนี่ย อันนี้ผมคัดมาจาก50หัว ผมคัดออกไปประมาณ20กว่าหัวที่มันยืดก็เดี๋ยวมีวิธีบอกว่ายืดดูยังไงแล้วก็มีกาวตาช้างธรรมดานะครับ
นี้คือต้องเอามาจากเมืองไทยด้วยใช่ไหม
ต้องเมืองไทยเพราะว่าที่คนที่เนี่ยที่อังกฤษเนี่ยเขาจะใช้กาวยางซึ่งผมไม่เคยลองใช้ว่ามันเป็นไง ผมไปติดกับกาวตาช้างได้ไง แล้วก็มี
กาวตาช้างต้องเข้าแล้วนะคะ
แล้วมีมีดคัตเตอร์แล้วก็มี
เทคนิค
กระดาษทรายใบ
เบอร์อะไรคะ
เบอร์หยาบ
วิธีดูเบอร์ให้ดูหน่อยบางคนไม่รู้ดูเบอร์ไง
ถ้าหน้าตาดีหน่อยสวยหน่อยก็เบอร์ตอง
อ๋อไม่ใช่แล้ว
นี่ฮะ เอา
เดี๋ยว
จะเอาหัวออกก่อน ที่มันจะมีขอบดำๆขอบหัวคิวอยู่ขาวๆมันต้องใช้ มีดบางอะเลาะออก นี่ฮะ ต้องใช้มีดบางเลาะออก นี่ พอเลาะออกเสร็จปุ๊บ
เอาดูหน่อยว่าเลาะจนขนาดไหน
ก็ต้อง
เอามือบัง
เหลือก็ต้อง เอา กระดาษทราย ปั่นไป ปั่นอีกทีหนึ่ง มาหัวคิวนะครับ พยายามหาหัวเม็ดที่มันที่แบบว่า ข้างหลังเนี่ยมันขาวๆหน่อย แล้วก็รอยแตกไม่เยอะ นะครับ อันนี้หัวนี่ผมคัดไว้ละ หัว ด้านหลังต้องละเอียดขาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็รอยแตกไม่เยอะ นี่ฮะ แล้วก็มาลองทาบดูนะครับว่ามันสนิทกับทองเหลืองไหม ถ้าสนิทก็แปลว่าใช้ได้แปลว่าตรงก็ต้อง หยอด กะระยะก่อนแล้วค่อย กดแน่นๆวางให้ตรงตำแหน่งก่อนให้มันตรงกลางก่อน
ตรงกลางพอดีเป๊ะ
แล้วกดให้มันแน่นไม่งั้นหัวคิวมันจะเลื่อน แล้วกดให้มันแน่นอีกทีหนึ่ง แล้วก็รอกาวแห้งสัก 3-4-5 นาทีครับให้ขอบกาวตรงขอบหัวคิวมันแห้ง ยังไม่ต้องไปทุบนะครับเดี๋ยวรอให้กาวแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทุบอีกทีหนึ่ง
พบกับตอนที่กาวแห้ง
กาวแห้งเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนที่ต้องทุบ ถ้าใครมีพื้นปูน ที่แน่นๆเนี่ยกระทุ้งกับพื้นปูนได้เลย อย่างนี้แต่ว่าที่นี่มันเป็นพรมมันกระทุ้งไม่ได้ ผมก็ต้องเลยใช้ลูกสนุกเก่าๆนะครับที่แบบไม่ใช้แล้วอ่ะ ก็มาทุบแทน ทุบตรงกลางนะฮะ แล้วฟังเสียงด้วยถ้าฟังเสียงแบบมันจะออกเสียงแบบตึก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 ตัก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 นั่นน่ะถือว่าใช้ได้
อันนี้ไม่แตกนะคะ
อันนี้ใช้ได้เลยอันนี้ใช้ได้เลย เสียงในกล้องอ่ะกับเสียงที่ฟังอ่ะมันอาจจะคนละเสียงกัน เนี่ยหัวเนี้ยใช้ได้เลยครับแน่น ขั้นตอนต่อไปคือ ตัดขอบ
อารมณ์ก็เหมือนเราอัดนะเนาะ แต่เราไม่ได้อัด
แต่ถ้าอัดเลยอ่ะมันไม่ดี
มันจะกระด้างใช่ไหม
ถ้าอัดเลยมันจะกระด้างมันใช้ได้แป๊บเดียวใช้ได้แค่แบบ ไม่นานอ่ะมันก็ด้านแล้วถ้าหัวมันด้านกระด้างแล้วมันจะไม่เกาะขาว มาดูกันแต่งหัวของผมกัน มันต้องใช้ความละเมียดละไมพิถีพิถันหน่อยนะครับเพราะว่ามันถ้าเกิดผมเนี่ย ตัดลึกเกิน หรือตัดไม่ตรงผมก็จะเปลี่ยนหัวเลยเพราะว่ามันรู้สึกไม่ชอบมันต้องตัดพอดีทุกอย่างเลยอะ ไม่ต้องรีบนะครับออกทีละนิดก็ได้ อย่าเฉือนนะครับให้กด อันนี้คือปาดขอบเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ แค่ปาดขอบเสร็จนะครับยังไม่แต่งขอบมันก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้มันยังหนาอยู่ ผมก็จะเอา มีดเนี่ย ทำอย่างนี้ มันก็จะเป็นทรงแบบนี้
เริ่มเห็นเป็นทรงแล้วนะคะ
กระดาษทรายหยาบลงก่อนนะครับ
หยาบที่สุด
ลงตรงขอบก่อน
ของพี่เอ็มใช้เบอร์อะไร
ประมาณ150ที่ลงตรงขอบก่อนนะตรงกลางอย่าเพิ่งเอาออกนะ ลงตรงขอบก่อน เนี่ยทำให้ตรงกลางมันแหลมแบบนี้ เอาไว้ว่าเป็นแหลมแล้วกัน เพื่อที่จะว่า เอาลูกสนุกเนี่ยมาทุบอีกทีหนึ่งทุบตรงกลางให้มันลบ
มองไม่เห็น
นี่ เอาลูกสนุกมาทุบตรงกลาง
ตรงกลางที่มันแหลม
ให้ตรงกลางให้มันแหลมๆมาให้มันลง อันนี้คือการอัดมันก็จะแน่นขึ้น
ๆมันก็จะแน่นขึ้น
ทรงเริ่มได้แล้วทีเนี้ย โจทย์ก็คือผมต้องเอาสีน้ำเงินตรงขอบนี้ออกให้หมด ต้องใช้เบอร์ละเอียดลง นะฮะเบอร์ประมาณสัก350 400
เพื่อที่จะขัด
ขัดผิวมัน ขัดสีน้ำเงินออก
ไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึง ก็คือเราจะตัดกระดาษทรายให้เป็นเส้นเล็กๆ
นี่เทคนิคนี่ของผม
เพื่อที่เราจะมาปั่นขอบ
ก็คือจะแต่งขอ บหัวคิวนะ
หัวคิว
เนี่ยมันจะพอดีกับขอบหัวคิว เห็นไหมฮะ แค่แต่งเอาเพราะว่าขอบเนี่ยมันยังขรุขระอยู่มันยังไม่เรียบ แล้วก็ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่ ต้องดึงให้มันขาว
ดูท่าด้วยนะคะ ต้องหาเก้าอี้วางขาแบบนี้ด้วยนะคะ ต้องอ้าให้ได้องศาอย่างนี้ด้วย
จะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดแต่งหัวอีกทีหนึ่ง อันนี้คือแต่งผิวบนนะครับก็แต่งขอบ ทีนี้ก็แต่งสไตล์ผมแล้วว่าผมจะแทงยังไง สีหัวคิวอันนี้ก็ถือว่าผมว่าหัวคิวอันนี้แข็งแน่เลย เดี๋ยวลองไปแทงดู
ต้องไปแทงตอนนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวลองไปแทงดู
กลับมาแล้วค่ะ
หัวเมื่อกี้ ไม่ชอบนะครับ
นะคะ
อันนี้ใช้ได้เลยอันนี้ใช้ได้เลย
ตัดทิ้ง
ไม่ใช่หัวไม่ดีนะหัวมันได้นะแต่ว่าทรงมันไม่ได้ เพราะว่า มันเหมือนกับ มันหุบเข้าเยอะไป แล้วก็ขนาดหุบเข้าแล้วมันยังมีสีน้ำเงินตามขอบอยู่ซึ่งมันก็ ไม่ชอบแหละรู้สึกไม่ดีก็เลยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนมาเป็นหัวที่สองเพราะว่าวันนี้มีแค่7หัวเองหมดไปแล้ว1เหลืออีก6หัว แต่หัวนี้หัวที่2นะครับ เดี๋ยวข้ามขั้นตอนไปดูตอนจบเลย หัวที่2เสร็จแล้ว อันนี้คือได้ทุกอย่างได้ทั้งทรงได้ทั้งสี ได้ทั้งขนาด เสียแค่อย่างเดียว บางไปนิดนึง คือตรงเนี้ยคือไม่บางไปหรอกเพราะว่ามันคือกำลังแทงนั่นแหละ
เข้าไปใกล้ๆ
คือมันหัวกำลังแทง มันหัวกำลังแทงเลย แต่ว่าผมใช้ระยะยาวไง แทงไปเดือน2เดือนมันก็จะบางลงอีกนิดนึง คือหัวตัวเนี้ยคือหัวที่ผมกำลังแทงพอดี มันเผื่อไม่ได้ไง หัวเนี่ยถ้าเกิดใช้น่าจะใช้ประมาณสัก2เดือนน่ะ น่าจะโอเค ทีเนี้ยเหลือแค่ไปลองแทงแล้วฟังเสียงดูว่ามันโอเคไหม เพราะว่าไป ใช้ได้เลย แทงฟุลโลแล้วเสียงแบบใสมาก ฝนหัวคิ้วเสียงเพราะ แทงฟุลโลเสียงออกใสมาก แทงสกรูก็เสียงใส ใช้ได้เลย หัวนี้ผ่าน
This one.
สรุปหัวเมื่อกี้ไม่ได้ ผมมาเปลี่ยนใหม่ เป็นหัวที่4นะครับวันนี้ได้แล้วอันนี้ perfect ผมไปลองแทงมาแล้วทุกอย่าง ทรงได้ทุกอย่างเข้าองค์ประกอบหมดเลย ทั้งรูปทรง ความบาน สีดูสีสิครับ ไม่มีสีน้ำเงินเลย มีแค่ตรงนี้นิดเดียว นะ แล้วก็ความหนา ความโค้ง ใช้ได้หมดเลย ถือว่าวันนี้เปลี่ยนไป4หัว หัวคิวจาก7เหลืออยู่3หัว สุดท้ายสำหรับกล่องนี้นะครับ ที่ผมคัดไว้
Wait, guys,
กล่องนี้3หัวสุดท้าย
I didn't change it yet.
จะไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งก็กลางปีหน้าหลังชิงแชมป์โลกนะครับ
Guys, I'm coming.
ฝากติดตาม
โอเคแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมก็จะทำคอนเทนต์มาเรื่อยๆ ใคร request อะไรมา ผมก็จะพยายามอ่าน แล้วก็ ถ้าทำได้ผมก็ทำ ทำไม่ได้ก็
จะพยายาม
จะพยายามนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง F1 มันทุกเม็ดด้วยนะครับ
F1
มันทุกเม็ด
มันทุกเม็ด
เอา
เร็ว
Wait, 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 wait.
F1 มาตุกเบสค่ะ